New Product OneTigris MONA Camping Tent Material ในการผลิตของเจ้าโมนานะครับ ตัวผ้า flysheet กับตัว inner นะครับ ก็จะเป็นผ้า 20D ไนลอนครับ ส่วนตัวพื้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 75D ครับ ตัวมุ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็น 40D ครับ ส่วนตัวโครงเสาและตัวสมอบกนะครับ ก็จะเป็น ultralight อลูมิเนียมครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่มีความเบาเป็นพิเศษเลยครับผม dimension หน้ากว้างอยู่ประมาณ 98 เซนครับ ส่วนความยาวจากมุมนี้สุดถึงมุมนู้นนะครับ ก็จะอยู่ที่2เมตร20 เซนครับ ส่วนสูงจุดสูงสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่1เมตร5เซนครับ แล้วก็ zipper นะครับ เป็นของ YKK Zipper ครับ ด้านในนะครับก็จะมีเป็นจุดเก็บมุ้งให้1จุดครับ แล้วก็มีช่องใส่ของให้ซ้ายขวาครับ ขนาดใหญ่เลย มีซิปเปิดให้มุมนี้ครับ เพื่อที่เราจะได้หยิบสัมภาระของเราง่ายๆครับ ต่อมาจะเป็นจุดห้อยตะเกียงครับ ให้มา2จุด ส่วนค่ากันน้ำอยู่ที่ 3,000 mm สบายไปเลยครับ และคนพี่ท่านใดสนใจหรืออยากทดลองเห็นสินค้าตัวจริงนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยครับที่หน้าร้าน Fullcamp